สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าไก่ก็จะมาชวนเพื่อนๆไปเที่ยวในห้างนะคะ ไปดูสินค้าจริงๆไม่ได้ซื้อนะซื้อเฉพาะจำเป็นก็คือทิชชู่อาหารหมา ไข่สองแผงแค่นั้นแต่ที่ถ่ายให้เพื่อนๆชมคือมันมีอาหารหลากหลายเสื้อผ้านู่นนี่นั่น ก็เรียกว่าดูแล้ว เจริญหูเจริญตาเห็นแล้วก็อยากทานค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะคะ
ดูแผนกเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรารีวิวนะคะ ว่า ตอนนี้โซฟาตัวนี้ ราคาก็ประมาณ190,000 190,000เท่ากับ200,000เลยเพื่อนๆ ภาษาไอซ์แลนด์เขาจะเรียกครัวว่านะคะนี่ที่เก็บของเนาะ เหมือนกระท่อมอ่ะ คนละของหลายอย่าง ชมขนม พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆแต่ปลาข่อยบ่ซื้อดอกหัวข่อยเล่งเลย เดี๋ยวถามมึงหยิบนะมึงโดน <laughs> ดูนะคะ โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลย เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แผนกปลานะคะ ปลาแบบนี้ที่ป้าไก่เคยตกกันนะสีแดงๆเนื้อแดง อันนี้เป็นลักซ์เนาะแซลมอนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนใหญ่ๆ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 3,100 3,000 แล้วแต่ความหนักของใหญ่อันนี้ 4,800 นะคะ ชิ้นใหญ่ๆปาดลักซ์ แต่ โตละลักซ์ส่วนอ่ะ
Já, þetta ekki.
คุณปลาชีจะเอ็ดควันคาสกิน้ำนี่ อันนี้เนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวก็ประมาณโลละ 2,000 โลละ 2,000 เนาะค่ะเนาะแพ็คหนึ่งก็ประมาณ 5,800 เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวเหมือนกันนะคะนี่ 1,500 แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 3,700 เนื้อวัวที่เราเอาไปสเต็กได้นะคะอันนี้
Hvað er þetta? Nauta?
เนยตะ
Með beinum öllu?
อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะไก่จ้าไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน <laughs> มั่วแล้วป้าไก่นี่ <laughs> สงสัยอยากอัดคลิปหลายก็เลยมั่ว นี่พี่น้อง ถ้าอกไก่ก็จะแพงนะคะอกไก่ก็จะแพง แพ็คหนึ่งนี่ น่าสิเติมหนึ่งพุ่นละโลตั้ง 2,400 โอ้ยมาขึ้นหลายเลย เดี๋ยวเราเดินชมต่อนะคะ นี่เนื้องัวพี่น้อง เนื้อวัวตอนใหญ่ๆ เนื้อหมูก็มีนะ นี่ หมูสิไปเฮ็ดหมูกรอบนี่ก็เอาไปเลยนี่ ประมาณ 7,000 กว่านี่ ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้เป็นหมูสามชั้นที่เป็นแพ็คละ แพ็คแล้วก็ 3,800 นะคะ แพ็คหนึ่ง หลากหลายเยอะแยะมากมายพี่น้อง ตามใจคนกินเลยสิเลือกแบบใด พุ้นน่ะ คอสโก้นะคะ อันนี้ฮักนะคะ เป็นหมูบด หมูบดแพ็คนี้ก็ประมาณกิโลละ 1,600 เนาะค่ะเนาะ มาตรงนี้นะคะ มาตรงนี้ อันนี้เป็นหมูก้อน อันนี้เป็นซี่โครงหมู ซี่โครงหมูก็กิโลละ 2,100 อันนี้ก็จะเป็นที่เขาอบมา เป็นกล่องใส่กล่องแล้วนะคะ พามาเที่ยวชมอาหาร อุ้ย ซูชิพี่น้อง อยากกินบ่ อุ้ย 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 ดูสิ เพื่อนๆ ค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง ใส่กรอกพี่น้อง
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไปเที่ยวกับป้าไก่ในห้าง เที่ยวแบบมีความสุข ได้ชมของสวยๆ งามๆ ได้ชมอาหารการกินที่แบบว่าเยอะแยะมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้ป้าไก่ด้วยนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ